同学们好 วันนี้มาพบกับหวางเหล่าซือนะคะ ในเวอร์ชัน TikTok กันบ้างนะคะ วันนี้เหล่าซือจะมาสอนหน้าที่ 13 นะคะ 同学们把课本打开第13页 เปิดหนังสือหน้าที่ 13 ได้เลยค่ะ เด็กๆ เปิดหนังสือแล้วดูที่หัวข้อ 读一读 ฝึกอ่านกันเถอะ เดี๋ยวเหล่าซือจะมีข้อความทิ้งไว้ด้านบนตรงนี้นะคะ เด็กๆ สามารถฝึกอ่านตามเหล่าซือได้เลยนะคะ 同学们要跟老师读 อ่านตามเหล่าซือด้วยนะคะ ประโยคที่ 1 อ่านว่า ติ้งติ่ง你好 ติ้งติ่งเป็นชื่อคนใช่ไหมคะ 你好 แปลว่าสวัสดี ฉะนั้น ติ้งติ่ง你好 แปลว่า สวัสดีติ้งติ่ง ประโยคที่ 2 นะคะ 美美你好 美美เป็นชื่อคนเหมือนกันนะคะ 你好 แปลว่าสวัสดี ฉะนั้น 美美你好 แปลว่า สวัสดีเหมยเหมย ประโยคที่ 3 นะคะ 你好吗 你好吗是什么意思呢对了 ถูกต้องแล้วค่ะ แปลว่าเธอสบายดีไหม ถัดไปนะคะ ประโยคที่ 4 我很好是什么意思呢对了 很棒 แปลว่าฉันสบายดีมาก 对 ต่อไปนะคะ ประโยคที่ 5 我也很好 แปลว่าฉันก็สบายดีมาก 同学们再来复习一遍ค่ะ เดี๋ยวเราทบทวนกันอีกครั้งนะคะ 跟老师读 อ่านตาม老师ด้วยนะ 丁丁你好 美美你好 你好吗 我很好 我也很好 好的，今天学到这里，同学们再见 แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย。